ฮัลโหล MOMON HappyGirl วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาในย่านที่เขาเรียกว่าอะไรอะ Beverly Hills เมืองไทย ก็คือวัชรพลสุขาภิบาล 5 นะคะ แล้วโมก็ทำ list มาแล้วว่าที่เนี่ยมีร้านอาหารแล้วก็ร้านอะไรน่าสนใจบ้าง อย่างแรกเลยนะ เวลาที่โมแวะมาแถวเนี้ย โมก็จะไปซื้อกล้วยกล้วยปิ้ง ร้านหนึ่งคือเด็ดมากอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีบิ๊กซีสาขานั้นมันเรียกว่าอะไรนะ สุขาภิบาลห้าอืมเป็นร้านกล้วยปิ้งซึ่งเป็นเพิงๆ เดี๋ยววันเนี้ยเราจะได้รู้ชื่อกัน เพราะโมก็ไม่เคยรู้ชื่อเขามาก่อน แต่ว่าขับไปเป็น คือโมไปสิบครั้ง ปิดสามยังไม่ขายสองสามอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้เราจะมีดวงได้กินหรือเปล่านะคะ อุ้ยถึงแล้วค่ะ สรุปเขาชื่อร้านกล้วยช่วยได้อะ
ลง
กล้วยช่วยได้ เปิดเลยค่ะ เนี่ยชื่อนี้คือโมมาประจำเลยเวลาที่โมมาแถวนี้อะอ่าได้แล้ว วันนี้มีดวงนะคะ อืมน้ำจิ้มอร่อยมากเลยอะจริงๆเขามีขนมอื่นๆด้วยนะ เหมือนพวกขนมปี๊บอะเอามาแบ่งขาย แล้วก็ตะโก้โมเห็น แต่ว่าหลักๆก็คือกล้วยปิ้งจ้ะพร้อมราดน้ำตาลมะพร้าวอย่างเงี้ย ไหนๆก็มาแถวนี้แล้วเทปนี้นะคะ ก็มีแขกพิเศษค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับเขาที่บ้านกัน รอดูว่าเป็นใคร ใบว่าเขาเป็นคนตะลุยกินเหมือนโมเหมือนกัน เฮ้ย จะอิ่มปะเนี่ย
เดี๋ยวดิยังไม่ทำไปไหนเลย
เออ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อน ร่วมทางทุกคนครับผม
โอเค
ยังไงวันนี้ยังไง ยังไงสิ
ก็ ชวนมาถ่าย YouTube ในย่าน ย่านที่อยู่อาศัยคือ Beverly Hills นะคะใครๆ
เอา Beverly Hills จริงทำไม
ใช่ใครๆก็อยู่แถวนี้
เออ เพราะว่าดาราหลายคนเนี่ยอยู่ที่นี่เยอะมาก
ใช่
ดาราแพรดาราปุ๋ย
ดาราหมากอุ้ยแต่โมไม่ได้อยู่แถวนี้อ่ะ โมเป็นดาราด้วยปะเนี่ย
เอ้ยเป็นดิ แต่แถวนี้อยู่เยอะจริงเราถึงเรียกเส้นนี้ว่า Beverly Hills
อ่าวันนี้ชวนพี่หมากมาถ่าย YouTube นะคะ เพราะว่าเห็นพี่หมากเนี่ยเป็นสายกินเหมือนกันเคยดู
ครับ ใช่
YouTube โมเปล่า
เฮ้ย เคยดิวะแต่อยากอยากรู้ว่ากินมากสุดเนี่ยของคุณเนี่ยกินกี่ร้านวันหนึ่งจำได้ปะ
อ่า สิบ
สิบเลยเหรอ
ยี่สิบป่ะ วันเดียวอ่ะสิบกว่า
โห เออยอมแพ้ว่ะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะวันนี้อ่ะรู้แล้วว่าเราจะไปตะลุยกินย่านแถวบ้านพี่ถูกปะ
ใช่ วัชรพลสุขาภิบาลห้าโม
โอเค
list มาแล้วร้านแรกคือข้าวมันไก่
โอเค ข้าวมันไก่ดีเลยวันนี้เคลียร์ท้องมาเลย
ใช่ ต้องการของมันมัน
ที่ นี่เพิ่ง jet lag อยู่เลยนะเนี่ย เมื่อเช้าตื่นตีห้ามางงๆเพิ่งกลับมาจากอิตาลีเลยฮะ
ใช่เพิ่งกลับมา ไปเที่ยวเป็นไงคะ
สนุกสนาน ก็คิดถึงอาหารไทยมากโชคดีมากที่วันนี้รายการโมมนชนกเขาพาผมไปกินอาหารไทยเพราะว่าคิดถึงมากๆเลย
โมโมชนก
ไม่เป็นไรโมโมแฮป
พี่โมอะไรอ่ะ
โมโม Happy Girl แต่บอกเลยเคยดูนะ
โม
บอกเคยดู
รายการทำรายการตะลุยกินทำไมไม่อ้วนขึ้นวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอโมคอเลสเตอรอล
โมคอเลสเตอรอลสามร้อยยี่สิบ <laughs> แต่โมไม่อ้วน เออโมไม่รู้ทำไง
แล้วยังไงแล้วไปปรึกษาแพทย์แล้วเขาต้องต้อง
หมอแพทย์ให้กินยาค่ะ
เหรอเขาไม่ต้องหยุดกินหรืออะไรเหรอ
อืม มันจะหยุดยังไงอะโมว่าโมก็ไม่ได้กินขนาดนั้นโมยังเชื่อว่าตัวเองไม่ได้กินขนาดนั้นอยู่
แสดงว่าอยู่ต้องอะไรนะกินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปะหรือยังไง
ก็หมูกรอบไง
กินของมันกินแบบ เออ
ชอบกินหมูกรอบไม่รู้ทำยังไงอะ
นะ เอออาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอาหารทะเลไม่กินเลยที่เขาว่ากันอะก็คือไม่กิน
เอา
เครื่องในไม่กิน อืม ไม่รู้
กินหมูกรอบ
เออแล้วมันขึ้นมาได้ไงวะ
ไม่หมูกรอบมันจะสามร้อยยี่สิบเลยเหรอไม่ได้กินทุกวันนะ
หมูกรอบไม่เอาจริงๆหมูกรอบก็อันตรายอยู่
กินอาหารญี่ปุ่นป่ะ หรือกินอาหารญี่ปุ่น
ก็กินนานๆทีกิน
อาหารญี่ปุ่นก็ปลาไง
ก็ปลามันมันไง
แต่มันต้องเป็นไขมันดีไม่ใช่เหรอพวกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่อ่ะใช่ใช่ใช่
ดี เยอะไปนิดนึงก็อาจจะไม่ดีหรือเปล่า
ไขมันดีโมก็เยอะค่ะแต่ว่าเกินต้านออก
ออกกำลังปะ อ่าเหรอ
โหออกอย่างบ้าคลั่งนะ
ออก เพราะฉะนั้น
ถึงว่า
โทษว่าเป็นกรรมพันธุ์แล้วกันนะคะไม่รู้เป็นอะไร
นี่โมยไม่แต่งหน้าเลยวะ
โมตอนแรกอะโมเข้าใจว่าพี่หมากไม่แต่งหน้า
ให้เกียรติพี่ด้วย
ตอนแรกโมคิดเข้าใจว่าพี่หมากไม่แต่งหน้า
พี่นั่งแต่งมาสองชั่วโมงเนี่ย
โมก็เลยเอ้ยคิดแล้วว่าพี่หมากไม่แต่งหน้าแน่เลย โมก็เลยไม่แต่ง
อ๋อ
เออสรุปก็คือโมโดนหลอกค่ะ
โอ้หน้าใสเวอร์
โมโดนหลอกค่ะทาลิปก่อน
นี่จะบอกว่าเราโชคดีมากเลยนะที่เรามาทันอ่ะ คือถ้าช้ากว่านี้หมดแล้วนะ
ไก่ทอดก็หมด อดกินเลย
ขายดีมากเลยครับ สุดยอดให้ต้องให้ต้องจ้างคนเพิ่มแล้ว
กินเลย ขอบคุณค่ะ
อ๋อปกติปกติไม่กินหนังใช่ไหม
ใช่ แต่กินหมูกรอบแอปไม่กินหนังแต่กินหมูกรอบนี่โมสั่งเนื้อน่องเพราะว่าโมว่ามันไม่ฝืดคอดี
ใช่มันนิ่ม ขอขอใส่พริก
อืม
เป็นไง
อร่อย น้ำจิ้มเป็นแบบที่โมกินได้แบบไม่เผ็ดมาก
แม่ง เป็นคนไม่กินเผ็ดเหรอ
กินไม่ค่อยได้อะแต่พยายามฝืนนะ เพราะว่าอย่างส้มตำแบบไม่เผ็ดมันไม่อร่อยไง
เออจริง
อืม
มันต้องมีพริกบ้างอะเนาะ
มันต้องเผ็ดเฮ้ยซุปก็ดี ซุปใส่
อืม
กินทีละนิดไม่เป็นอะหมายถึงว่าแบบ กินขำๆอะไรเงี้ย
อืมสมแล้ว ไก่อร่อยไก่อร่อย
อืมไก่นิ่ม
เหลือท้องไว้ด้วยนะ อีกหลายร้านนะ
คือร้านต่อไปมันอยู่แค่ห่างไปแค่หนึ่งกิโลอะเอาเอาวินาทีไหนย่อยเหรอ
เออ นั่นสิ เราเดินไปไหมล่ะหนึ่งกิโลฮะแค่นี้เอง
พี่แพรบอกเดินไปเลย ที่เหลือเขานั่งรถ
เดี๋ยวนะ นี่ผมไม่ได้เอาตังค์มาสักบาทเลยนะ คุณต้องเลี้ยงผมนะ ทุกคน
ได้
โอเคปะ
ได้ โอเค
อยากให้หันไปรับหน้าคุณแทน
ได้
บอกว่าไม่ได้เอา
ผมไม่ได้เอาเป๋าตังค์มาไม่ได้เอาอะไรมาเลย
หมากปริญให้พวกเราเลี้ยงข้าวค่ะ ขอบคุณค่ะ หม้อร้อน 220 บาท
จะกินหม้อร้อนไหม เยอะไปปะวะ โมเนี่ยดูเป็นคนไม่น่าจะกินเยอะได้เลยอะ
แต่โมก็กิน
เออ เก่งจริง
ปีนรั้วไปเลยมาอ้อมนานไปอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็ ฮะ เออ
มันปีนเนี่ยทำไงดีอ่ะ
อ้อมเหอะ
หุยอะไรอ่ะ
น่ากินเนาะ
เส้นเล็กเนื้อโกเบ
งั้นผมเอาเส้นเล็กเอ่อโกเบเหมือนกันแล้วกัน แล้วก็เอาเนื้อกรอบแยกมาก็ได้ครับ
ของของเราไม่ใส่ผักค่ะ
ทำไมไม่กินผักอ่ะ
ไม่ชอบ แต่หลังๆก็
กินผักดีวะ มีประโยชน์
กินคลอโรฟิลแทนได้ไหม
อ๋อ
ได้ไหม
ได้ได้
มันทดแทนกันได้ปะ
เอาจริง
ฮะ
ก็ร้อนเหมือนเดิมอ่ะ
ร้อนแต่ว่าแค่รู้สึกว่าบรรยากาศดีขึ้น เมื่อก่อนยังจะสังกะสีกว่านี้นะคะ แล้วก็มืดมืด
เออใช่ใช่จะมืดๆเป็นเตามาเป็นหม้อเลย
มืดกว่า feel เหมือนโรงอาหารอ่ะ เออ
มาแล้วครับนี่ฮะ อ๋อ เนื้อกรอบมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ขอบคุณครับ
เอออ๋อ มันมีแอบติดมันปะ
เป็นเขาเรียกว่าอะไร เนื้อน่องลายปะ
ประมาณนั้น
เออโอ้แต่นี่น่ากินมากดูดิ ดูดิ
ทำไมเขาให้พี่หมากเยอะกว่า
ชิ้นแบบ โอ้โห
เขาให้พี่หมากเยอะกว่าปะ
มันจมน้ำอยู่แม่
พี่สาค่ะ
ขี้ฉานะ
อากาศก็ร้อน น้ำซุปก็ร้อน
โหถ้าวันไหนมาแบบแห้งๆมานี่คือแบบ น่าจะแบบ
สั่งไปกินบ้านเถอะมาไม่ไหว
ตื่นอะตื่น
มาไม่ไหวเว้ยโอเคเอ้ยเขาเขา <coughs> เหมือนเขาปรุงมาแล้วอะ
เอาเหรอ เอาเอาเอาเผ็ดเหรอ
เออ
เอา
ลองชิมดูดิ มันมันบางอย่างอะ
อ๋อเอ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 อว่ะ
น้ำส้มหรือพริกอะไรประมาณเนี้ย
เหมือนพริกไทยอะอะไรไม่รู้
เหมือนเขาปรุงมาแล้วนะคะ ชิมก่อนปรุงค่ะ
เพราะจริงๆร้านนี้เขาดังอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เขาอร่อยมาตั้งนานแล้วล่ะ
ใช่ไม่ต้องพูดเยอะ
อร่อย อยากให้มันนี้
เรื่องอะไรมากเลยอะอร่อยค่ะ
อืม อร่อย อร่อยครับ
เคยเจอปัญหานี้ปะเวลาที่สั่งก๋วยเตี๋ยวไปกินที่บ้านอะแล้วเส้นเล็กมันจะเกาะเป็นก้อนอะเราก็เลยต้องบอกว่าพี่คะไม่ต้องลวกเส้นค่ะเดี๋ยวมาลวกเอง
ใช่ บ้า
เออ
ทำไมลวกเองอ่ะเสียเวลา
ก็เพราะมัน ก็เพราะมันจะได้ไม่ต้องเป็นก้อนไง ไม่เคยทำสำหรับคนที่อาจไม่ได้เป็นคนทานรสจัดอะชิมคำแรกก่อนเพราะว่ามันแบบปึ๊กเข้าไปเลยเมื่อกี้อึกแบบ
เออ เขามีเครื่องเทศของเขาอยู่แล้ว
ใช่ไม่ทันตั้งตัวมีรสชาติ
เออ แต่เราชอบกินเผ็ดไง
อืม
เออ
ไปค่ะ
เมื่อกี้ลืมถามเลยอ่ะ
ว่า
โทษนะครับไอตอนี่คือตอย่อมาจากอะไรครับ
เราต้องไปถามเจ้าของข้างหน้าไหมอะ
ไม่รู้อ่ะอ่า
โอเค
ไอตอย่อมาจากอะไรครับ
ในตอย่อมาจากอะไรคะ
ตัวค่ะป๊าป๊าชื่อ
ตัว
อ๋อ
ตัว แต่ว่าหม่อมถนัดศรีตั้งให้เป็นนายตอค่ะ
อ๋อ
อ่า
จะเป็นนายตัวมันดูไม่แปลกเท่านายตอ
ผมนอนหลับละวันนี้
นี่ไงเขาเลยอยากให้เราข้องใจ
ผมนอนหลับละ
นั่นแหละค่ะ
นู่นนู่นค่ะ ในตออยู่ตรงนั้นค่ะ
เออว่ะ
อืม
นายตอคือนายตัว เนื้อตุ๋น
จบจบไป
ไป ร้านต่อไป เฟอร์นิเจอร์
นี่ไงนี่ไง
คาเฟ่
แม่โลมา
ข้าวแกงปักใต้นี่ นี่เขาเป็นคนใต้นะครับผมเพิ่งรู้
ใช่
แสดงว่า โอ้ แต่คุณกินเผ็ดไม่ได้อะไรวะ
เอองงไง สาวใต้ค่ะ สวัสดีค่ะ โมว่าต้องเอาไชโป๊ผัดไข่แล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวไม่น่าไหว
เดี๋ยวเผ็ด
อืม
เออ แล้วข้าวคุณอ่ะ
นี่แบ่งแบ่งแบ่ง
นี่ไงแบ่งกันไงอุ้ยดูดีอ่ะร้านนี้ เอาไชโป๊ด้วยค่ะ
เชฟโป๊ผัดไข่ด้วย
อู้
เฮ้ยน้ำพริกกะปิ
เอ้ย
จริง ๆมันต้องเป็นน้ำปลาพริก
แยกมาอย่างนี้ เออ แยกมาอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่แต่ถ้าเป็นอาหารใต้อะเขาจะมีน้ำพริกกับผักให้ทุกส่วนมากทุกร้าน
อุ้ยความรู้ใหม่
ทุกร้านเขาจะมีน้ำพริกกะปิ
พี่มาหาอะไรผักเหรอนั่นไง ต้องไปหยิบเองปะ
อ๋อ เออ ใช่ใช่น้ำลายไหลแล้วล่ะ เหมือนยังไม่ได้กินมา มา เริ่มที่ เอาแล้วนะ
ผักต้องกินพริกด้วย
จ้า โอ้โหย
ลูกโดด
โมตายแน่พอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ เผ็ดเผ็ดเน้นเผ็ดนี่ใช่ไหมโมชอบกินอันนี้มากเลย
เผ็ดเผ็ด คือ
กระดูกหมู
แกงพริกเทียมเนาะคนใต้เรียกพริกเทียมพริกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย
หึ อันนี้แม่มาทำอร่อย
อือหือ
เป็นคนนครเหรอ
ไม่สตูลค่ะ มันมันเป็นของคนนครเหรอ
ใช่ เหมือนชุมพรสุราษฎร์ไม่มีนะ แต่นครมี
อ๋อเหรอว่าเป็นคนสตูล
อร่อย อร่อย
เหรอ เผ็ดปะ
จัดมากอู้ยเพิ่งโดนพริกอู้ย
โม โมโมตายแน่
อันนี้ไม่เผ็ด
โอเคค่ะ
โอ้โห
ไม่เผ็ดของคนใต้นะ
อืม
มันจริงๆมันก็เผ็ดร้อนพริกไทย
อืม อันนี้ยังไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเพราะจริงๆมันต้องเผ็ดกว่านี้นะ
ตื่นตื่นตื่นคันหน้าเลยอะกินเสร็จคันหน้าเลยแบบเหงื่อแบบพร้อมปะทุออกมา โอ้ยเผ็ดอืมเปิดเช้า เปิดเจ็ดโมงอ่ะดีจัง รู้จักร้านละอยากกินอะไรแซ่บ
เดลิเวอรี่
โมไม่ไหวอ่ะ
ๆไม่ไหวเหรอ
อืม
อะไรอ่ะ
เอาน้ำไหมล่ะ คุณเอาน้ำดิ เผ็ดนะแต่สะใจมากเลยอะคุณลองได้ยัง
น้ำพริกกะปิ
มันยังไง ร้อน
ในตา
โมชอบอันนี้สุด
ชอบไหม
พอพอโมกินได้
เรา
อันนี้ก็อร่อยแต่เผ็ดก็เป็นคนชอบกินกระดูกหมูด้วยแหละ
อ๋อ หมูอ่อน
อืมใช่
กระดูกอ่อน
เห็นไหมทุกคนโมบอกแล้วว่าโมกินจริงๆ คนชอบคิดว่าโมผอมเพราะอดอาหาร ไม่หยุด
มันจะมันเว้ยคนละเผ็ด
อืม
มันจะมัน มันจะเผ็ดคำแรกแล้วที่จะมัน
อ๋ออ๋อ
นี่ว่าจะมี
อ๋อ
ช่วยชีวิตเหรอ
ช่วยชีวิต ป้องกันไว้ กินของเผ็ด แซ่บไหม ได้ ถึงอยู่ถึงอยู่
เดินย่อยอ่ะ เขาบังคับให้เดิน พี่แพรตามหา ต้นไม้ไม่ได้เกี่ยวกับเทปนี้เลย
กำลังจะซื้อต้นไม้
ต้นอะไร
เดหลีหน้าวัว
ทำไม
ที่บ้านยังเยอะไม่พออีกเหรอ
ไปเลี้ยงที่คอนโด
ได้ข่าวว่ามัน อ๋อวันนี้คอนโด
โมอยากซื้อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
หาเรื่อง ก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นน่ะ
อันนั้นเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวปะ
ฮะ เดินเลยเหรอ
อันนั่งรถไปก็ได้ เดินคุยกันไปไง
พี่หมากไม่เดิน
อ๋อโอเค
เออไกลอยู่
ไกลอยู่
นั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไกล
ขอจ่ายค่าต้นไม้ก่อน
เนื่องจากเราอิ่ม เราก็จะซื้อก๋วยเตี๋ยวไปฝากแพลวค่ะ แพลวชอบมากร้านนี้ เส้นเล็ก ซื้อให้พี่หมูด้วย คือถ้ามาตอนกลางวันนะ คนเยอะมากแล้วก็จะจอดรถริมถนนแบบยาวไปถึงเขามีที่จอดรถให้ข้างในแต่บางทีมันไม่พอ ใครอยู่ย่านนี้นะคะเพราะว่าคนแถวนี้รู้จักอยู่แล้วแหละวัชรพลสุขาภิบาลห้าตรงเนี้ย คนแถวนี้น่าจะรู้จักแต่ว่าถ้าใครได้แวะมาแถวนี้ก็อยากให้มาลองนะคะ
ชื่อร้านอะไรนะ
น้ำพริก นี่คือของแพรวอันนี้คือของแม่พี่แพรไปค่ะ ลืมแล้วว่าอันไหนของใครนะ
อันซ้ายของแพรว
อันแห้งนี่แห้งแห้งโอเค
ห้ามสลับมือ
หลังจากที่เรากินเยอะมากขนาดนี้ คือพี่หมากยังดูเก็บทรงได้อยู่อะคือคือดีอะ
เยอะจริง เออ กินได้อีก จริงๆ กินได้อีก
อ่ะบอกเคล็ดลับมาหน่อยว่ามีเคล็ดลับอะไรคะ
เคล็ดลับก็คือ นี่ครับ นี่มันคือคลอโรฟิลที่ผมพกไปทุกที่เอาจริงๆนะพี่อ่ะเริ่มกินตั้งแต่เอ่อตอนเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วพี่ก็ติดมาจนทุกวันนี้
เออโม
แล้วก็กินแล้วรู้สึกว่าแบบเออพี่พกเป็นกองถ่ายง่าย แล้วก็พี่ได้รู้สึกว่ากินน้ำได้เยอะอ่ะพอเรากินน้ำเยอะอะ
อ่า
balance เอ่อสมดุลในร่างกายมันก็จะดีขึ้นเว้ยเออ
อ่า เพราะโมเห็นพี่หมากลง story บ่อยมากเลยเนี่ย
ใช่
อ่านี่เหรอ
อ่า ก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวเนี้ยครับก็คือเอ่ออัลฟาคลอโรฟิลพลัสนะครับผมซึ่งมีสารสกัดจากอัลฟาฟาครับผมช่วยให้แบบเอ่อระบบทางเดินอาหารเนี่ยของคุณดีขึ้นไม่มีปัญหา ไม่อยากกรดไหลย้อน ไม่อยากท้องอืดหรือว่าไม่อยากเอ่อมีของเสียสะสมในร่างกาย
อืม
อ่ะตัวนี้ช่วยได้ เฮ้ย อ๋อ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนี่
โปรพิเศษ 999 2แถม 2 ค่ะ ซื้อได้เลยนะคะ
เก้าเก้าเก้าก็สองแถมสองก็แปลว่าได้สี่อัน ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเออโมโมต้องรีบไปกดโปรโม
โอเค
ตอนนี้มีโปรใช่
ชั่นดีป่ะ แล้วก็หาซื้อได้ที่เหมือนแพลตฟอร์มออนไลน์
อ่าต่างๆต่างๆใช่ search
ต่างๆชั้นนำร้านขายยา
ใช่ search ก็ขึ้นเลย ตัวนี้หาง่ายมากๆใน
ปวดร้านอะไรอันดับหนึ่ง
ชอบอะไรที่สุด
ใช่ ชอบอะไรที่สุด
อ่ะเราเรียงมาก่อนมีเจ้าแรกคือข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
เจ้าที่สองคือนายตอเนื้อตุ๋น
ในต่อ
เจ้าที่สามคือ
แม่โลมา
ไฮโลมา
แม่โลมา
อ่ะสามร้าน
ใช่
สามร้านนี้เหรอ
นี้
ถ้าให้เลือกตอนเนี้ย ผมชอบร้านแม่โลมาที่สุด เพราะว่าผมคิดถึงอาหารไทยที่รสจัดๆไงผมก็เลยอ่ะแม่โลมาโอเคปะ
โมโมคือโหวตกล้วยกล้วยคือที่หนึ่งในใจโมเท่านั้นแวะซื้อไหมก่อนกลับบ้าน
ไหนกล้วยวะ
กล้วยไง
แต่ก็ไม่แน่เนาะถ้าเราได้กินข้าวมันไก่เขียวหวาน
อ่าจริงเสียดายเสียดาย
ใช่โมอยากกลับมากินข้าวมันไก่เขียวหวานอ่ะ
จริงจริง
รอบหน้า
แถวเนี้ยอาหารกินเยอะอาหารแบบของกินเยอะมากนะครับ ก็เผื่อไว้เทปหน้าแล้วกัน ไว้มาลุยกันอีก
โอเค ได้
โอเค
ไงก็ฝาก MOMON HappyGirl ด้วยนะคะ
ครับเจอกัน
หาซื้อได้ทางช่องทางของทั้ง Facebook แล้วก็ Line แอดของ Real Elixir นะคะ แล้วก็ร้านค้าร้านขายยาชั้นนำทั่วไปมีหมด
ใช่ร้านขายยาในห้าง
Shopee Lazada มีค่ะ เข้าไปดูเลยนะคะโปรดีค่ะ